สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเครื่องพ่นหมอกควันยี่ห้อ DELTA FOG นะคะ เครื่องรุ่นนี้นะคะเป็นอีกรุ่นนะคะที่เหมาะสำหรับฉีดพ่นในพื้นที่อาคารบ้านเรือนนะคะ โรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร ฟาร์ม และคอกสัตว์ต่างๆนะคะ ตัวเครื่องกระทัดรัดน้ำหนักเบานะคะ การใช้งานง่ายนะคะ การบำรุงรักษาไม่ยุ่งยาก อีกทั้งนะคะเรายังมีศูนย์บริการในประเทศไทยด้วยนะคะ มีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำแล้วก็แก้ไขปัญหาเบื้องต้นตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ตัวเครื่องนะคะผลิตจากสแตนเลสนะคะ ทนต่อความร้อน ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีค่ะ แบตเตอรี่นะคะเป็นระบบแบตเตอรี่ลิเธียมไลออนนะคะ สามารถนำมาชาร์จใหม่ได้นะคะ ระบบสตาร์ทนะคะเป็นระบบปุ่มกดสตาร์ทอัตโนมัตินะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ เพียงแค่กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเครื่องกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่มาพร้อมเครื่องนะคะ ก็จะมี คู่มือการใช้งานนะคะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างละเล่มค่ะ สายสะพายนะคะ ใช้ปรับสั้นยาวตามสรีระของตัวผู้พ่นค่ะ ชุดเครื่องมือบำรุงรักษานะคะ 1 ชุด ชุดอะไหล่สิ้นเปลือง 1 ชุดค่ะ อะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ 1 ชิ้น แบตเตอรี่ลิเธียมไลออนนะคะ 1 ลูก กรวยนะคะสำหรับใช้เติมสารเคมีชนิดตะแกรงกรอง 1 ชิ้นนะคะ กรวยเติมน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ชิ้นค่ะ หน้ากากป้องกันสารเคมีพร้อมกรองนะคะ 1 ชุด แล้วก็แว่นตาป้องกันสารเคมีนะคะ 1 ชิ้นค่ะ ชุดป้องกันสารเคมี 1 ชุดนะคะ แล้วก็ จะมีอุปกรณ์นะคะ ใช้สำหรับทำความสะอาดท่อพ่น 1 ชิ้นค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องพ่นกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ บรรจุอยู่ที่ 1.5 ลิตรค่ะ ถังบรรจุสารเคมีนะคะ บรรจุอยู่ที่ 7 ลิตรค่ะ ปุ่มกดสตาร์ทนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะไว้ใช้สำหรับ test ระบบไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวาล์วเปิดปิดสารเคมีนะคะ แล้วก็ใช้สำหรับ clean สารเคมีด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกระบอกสูบลมนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปั๊มนะคะ ใช้สำหรับฉีดน้ำมันเข้าสู่ระบบคาร์บูเรเตอร์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนวิธีการใช้งานของเครื่องพ่นนะคะ ก่อนอื่นให้เราเติมน้ำมันเบนซิน 9195 หรือว่าแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะคะ เติมไม่เกิน 80% ของถังนะคะ จากนั้นให้เรามาเติมสารเคมีนะคะ สารเคมีเราจะผสมจากภาชนะด้านนอกนะคะ ควรเติมไม่เกิน 80% ของถังนะคะ เพื่อเว้นช่องว่างให้กับแรงดันอากาศนะคะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่แบตเตอรี่นะคะ เข้าสู่กล่องบรรจุแบตเตอรี่นะคะ แล้วเราก็จะมากดปุ่มสีเขียวนะคะ เพื่อเทสระบบไฟฟ้านะคะ จะมีเสียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือระบบไฟฟ้าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามากดปั๊มน้ำมันนะคะ เพื่อให้น้ำมันฉีดเข้าสู่ระบบคาร์บูเรเตอร์นะคะ เราจะกดประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ กรณีที่เราใช้งานเครื่องครั้งแรกค่ะ จากนั้นเราจะมาตรวจเช็ควาล์วปิดเปิดสารเคมีนะคะ ว่าอยู่ในตำแหน่งปิดเรียบร้อยดีแล้วนะคะ จากนั้นก็มากดปุ่มสตาร์ทนะคะ เมื่อเครื่องติดแล้วนะคะ ให้เราอุ่นเครื่องไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ เพื่อให้แรงดันในถังนะคะ เกิดความสมดุลสม่ำเสมอค่ะ ขั้นตอนการดับเครื่องนะคะ ให้เรามาหมุนวาล์วนะคะ ปิดเปิดสารเคมี ไปยังตำแหน่งคีนสารเคมีนะคะ ก็คือ หัวลูกศรวาล์วนะคะ จะอยู่ขนานอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราสังเกตที่ปลายท่อนะคะ เราจะรอจนกว่าควันหมดจากปลายท่อนะคะ ให้เรามากดปุ่มปิดเครื่องนะคะ แล้วก็คลายฝาถังสารเคมีนะคะ เพื่อให้แรงดันอากาศนะคะออกมาค่ะ แล้วก็ปิดวาล์วนะคะ ไปยังตำแหน่งปิดนะคะ สำหรับกรณีที่เราจะใช้ระบบแมนนวลนะคะ ก็คือ กรณีที่แบตเตอรี่เราอ่อนนะคะ หรือว่าปุ่มกดสตาร์ทของเรานะคะ สตาร์ทไม่ติด ก็คือเราจะมา บิดกระบอกสูบลมนะคะ เพื่อให้กระบอกสูบลมพร้อมใช้งานนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามากดปุ่มสตาร์ทสีเขียวเนี่ยนะคะ ค้างไว้ แล้วก็สูบนะคะ สูบลมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเครื่องจะติดนะคะ แล้วก็พอเครื่องติดแล้วเรากด ปุ่มสีเขียวค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาทีแล้วปล่อยค่ะ ขั้นตอนการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราจะชาร์จแบตเตอรี่เก็บไว้ทุกครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ ที่ไปพร้อมเครื่อง เราจะเสียบกับไฟบ้านนะคะ เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ ลงที่ไฟบ้านนะคะ สังเกตว่า สถานะจะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ให้เราเสียบเข้าไปที่ลูกแบตเตอรี่เลยนะคะ จากนั้นนะคะ สถานะจะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ เมื่อสถานะกลับมาขึ้นสีเขียวอีกครั้ง นั่นแสดงว่าแบตเตอรี่ของเราชาร์จเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเครื่องหายร้อนแล้วนะคะ เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้เราเช็ดทำความสะอาดเครื่องพ่นนะคะ แล้วก็เก็บไว้รอใช้งานครั้งถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานของเครื่องพ่นหมอกควันนะคะ ยี่ห้อ DELTA FOG นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ